เสือกออกความคิดเห็นในเรื่องของคดีทองของป๋าเบียร์แม่ตั๊กสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นข่าวมันเยอะมากเลยว่าจะไม่ทำละ แต่ยิ่งดูยิ่งเสพข่าวนี้แล้วมันรู้สึก ไม่ค่อยโอเคกับคนประเภทนี้นะคะ ในเรื่องอะไรรู้ไหมไอเรื่องของคุณทำธุรกิจการตลาด คุณจะขายทองแบบไหนอันนั้นก็ไปตามกฎหมายอะเนาะเราไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าคนผิดหรือคนถูกอะกฎหมายมันมีอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่จะเอามาเสือกแล้ววิพากษ์วิจารณ์ในวันนี้คือเรื่องของการทำคอนเทนต์ช่วยเหลือคนและช่วยไม่จริง ไปดูคลิปนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาพูดอีกหลายๆคลิปในการ คือจริงๆตอนนี้เขาไม่เห็นคอนเทนต์เราหรอกเขาไม่เห็นกระแสเราเพราะเขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้แล้วเนาะแต่เชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเขาออกมาจากในสถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เขาจะได้เห็นเขาว่าอะไรที่เขาเคยปลูกไว้อะวันนี้มันออกผลหมดเลยไปดูคอนเทนต์นี้กันค่ะ
ตอนแรกเนี่ยให้ 3,000 ตอนไลฟ์
ครับ
เอาคืนไป
ครับ
2,000 แล้วเหลือ1,000อยู่กับลุงเสร็จปุ๊บเดินไปเอาไข่ต้มกับผักของหลาน
ครับผม ครับ
บอกจ่ายตังค์ให้ลุงไปแล้ว
ครับ
เอากลับไปเสร็จเอาผักไข่ต้มกลับไป
ครับ
บอกตังค์อยู่กับลุงนะหลานไปถามบอกลุงอยู่ไหนตังค์บอกนี่ไง1,000ได้มา 1,000ขอคืนไปอีก
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ใช่ค่ะ คืออีกวันหนึ่
500 ยังไง อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งมาขอคืน
งที่พ่อไปถามเขาให้แบงค์พันมา แต่เขาบอกว่าให้ทอน500
อ๋อ
ค่ะ เท่ากับว่าเหมือนว่า เขาให้วันละ500
อ๋อ
ค่ะ ที่ว่าค่ารถไปหาหมออะค่ะ
วันละ500เอาโอเคอันนี้เข้าใจได้แล้วเอาคนนี้เข้าใจแล้วไม่เกี่ยวกับไอ้พันแรกถูกไหม
ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ
ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะของแก้ข่าวให้เขาก่อนนะเพื่อความเป็นธรรมของเขานะ
ค่ะ
ครับ
ผมฟังไม่ดีเองเท่ากับว่านั้นไปขอเขาให้มา1,000แล้วทอนมา5ขอทอน 500โอเค
ครับผม ครับผม
ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะเขาไล่คุณยังไงที่เขาพูดวันนั้นอ่ะคุณไปทำอะไรเขาถึงคุณไปหาเขายังไง
หนูไปเรียกเขาหน้าบ้าน
ไปเรียกว่า
คือเขากำลังเปิดประตูจะเอารถออก หนูเจอพอดี หนูก็เลยบอกว่า แม่ตั๊กคะ หนูเป็นลูกสาวลุงต๋องที่แม่ตั๊กบอกว่าจะสร้างบ้านให้ นี่ก็3 เดือนกว่าแล้วนะคะ บ้านไปถึงไหนแล้วคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้บ้านจริงๆหนูขอแบบว่า ยืมตังก็ได้ ให้หนูไปมาจำบ้านใหม่ก่อนได้ไหมแล้ว
มาจำบ้านเช่าใหม่เขาต้องไปเช่าบ้านใหม่อยู่
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ให้หนูมาทำงานแทนก็ได้ ให้หนูทำอะไรก็ได้ ขอแค่ว่าให้หนูได้มีบ้านอยู่ เขาบอกว่า เธอไม่ได้มาทำอะไรให้ฉัน เธอได้มาหาตังค์ช่วยฉันไหม เนี่ย กว่าฉันจะได้ตังค์มาเนี่ย ฉันต้องทำงานนะ เหงื่อไหลใครย้อยเนี่ย ฉันไม่สบายฉันก็ต้องทำงาน เธอมาทำอะไรให้ฉัน เธอจะมาตังค์ฉันฟรีๆได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ทีนี้หนูก็หน้าชากลับมาเลย
แล้ว หน้าชาแล้วได้บอกไหมแต่ว่าคุณตั๊กเป็นคนบอกเองนะครับว่าจะปลูกบ้านให้กับทาง
ไม่กล้าพูดค่ะ
คุณพ่อ
คือในตอนนั้นหนูไม่กล้าพูด
ครับ
เพราะว่า เห็นในคลิปหลายๆคลิปที่เขาแบบพูดว่าแบบ มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่อันนี้เขาก็พูดกับหนูเหมือนกัน
ดูจบแล้วครูเชื่อว่าหลายๆคนที่ตามข่าวเนี้ยจะเห็นหลายๆเคสที่เขา สร้างภาพว่าไปช่วยเหลือคนนะคะแล้ว คาดปุ๊บไม่ทำอย่างที่เป็นในคลิปอย่างเงี้ยเนาะกูว่าคนแบบนี้ยังมีมากมายในสังคมของเรานะคะสามสิ่งที่ปิดในความมืดไม่ได้อะค่ะสามสิ่งที่ปิดในความมืดไม่ได้แล้วครูพูดเสมอๆคือพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็ความจริง คนเราทำอะไรไว้อะมันย่อมได้รับสิ่งนั้นเนาะอะไรที่ไปดูถูกคนจนไว้อะไรที่ไปตำหนิคนอื่นไว้วันนี้เขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาพูดนะคะถ้าคุณเชื่อในกฎของแรงดึงดูดคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เขาไปว่าคนอื่นไว้อะเข้าตัวเขาหมดเลยและอีกสิ่งหนึ่งที่ครูรู้สึกเสมอเลยว่าคนทำคอนเทนต์ออนไลน์ในช่วง 3-4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครก็ตามที่เอาแบบสมบัติมาโชว์เยอะๆมักอยู่ในออนไลน์ไม่ค่อยนานคุณสังเกตป่ะคะอะไรก็ตามที่แบบเอาเงินมาวางเป็นตั้งๆเอารถสปอร์ตมามีบ้านหรูๆทำคอนเทนต์ช่วยเหลือคน ส่วนมากนะคะอยู่ไม่ค่อยได้นาน อยู่ไม่ค่อยได้นานและสุดท้ายจบไม่สวยด้วยคุณคิดเห็นอย่างไรอะคะกับคนที่ทำคอนเทนต์ประเภทนี้เนาะ คนเดียวนะที่ครูรู้สึกชื่นชมมาถึงวันนี้นะคือพิมพ์ริพายที่เขาทำคอนเทนต์ไปช่วยเหลือคนติดโซลาร์เซลล์ทำนู่นทำนี่เขาทำจริงนะแล้วมันมีรีวิวย้อนหลังด้วยการสร้างคอนเทนต์แบบนี้มันทำให้ความรู้สึกสงสารเวทนาขึ้นมาเพื่อให้คนดูอ่ะอุ๊ยชื่นชมคนที่กระทำแต่คนที่ได้รับการช่วยเหลือไม่จริงนะคะถ้าเกิดว่าเขาออกมาจากจุดที่เขาอยู่หรือเดินทางจากฮ่องกงกลับมาไทยเมื่อไหร่ก็อยากให้เขาลองมานั่งพินิจพิจารณาดูนะคะว่าคุณเลิกเปิดร้านทองก็จะดีมาเปิด บริษัท acting หรือเปิดบริษัทสร้างภาพก็จะได้น่าจะ ดีกว่าเขาเปิดร้านทองหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงเนาะเพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละคอนเทนต์ acting เก่งเก่ง รางวัลต้องเข้าแล้วนะคะสองคนนี้ควรได้รับรางวัลออสการ์การแสดงหรือนักแสดงยอดเยี่ยมของโลกเลยนะคะ คุณคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์นะ